เราเสื้อกินได้เสยพี่น้องแซ่บพร้อมอืม
I got my peaches out in Georgia. Oh yeah, shit.
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยนำเด้อมื้อนี้มาพบกับสาวกิ่งอีกแล้วจากช่องกิ่งสาวนาทรายคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวกิ่งกับสิพาพ่อแม่พี่น้องนั้นมาเฮ็ดเมนูอภิสดารอีกแล้ว เป็นอีกเมนูหนึ่งเนาะเออกันนั่นแหละนะพี่น้องไปไปเบิ่งนำกันเลยนะพี่น้องนี่นะพี่น้องก็คือหมากอีหยังบ่ฮู้นะอ่ะ
อ่ะ ผิดทางนะ
เอาขวัญออกก่อนนะพี่น้อง
ผิดทางนะพี่น้องพันนะ
นี่โอ้แจ๋วพี่น้องเลย
พี่น้องอันนี้ก็คือหมักอึนะ
มันโมเมนต์เออ
หมักอึ
โมเมนต์เออ
หมักอึนะพี่น้องอันนี้เอื้อยตัวว่าบ่แม่น
โมเมนต์มักเออพี่น้อง อันนี้เป็นหมักหมากที่อันสกิ้งเราไปเก็บอยู่กลางน้ำเมื่อวานนี้
บ่แม่นนะพี่น้อง
<laughs> ปอกกำเออมันบ่เบิดดอกพี่น้องเป็นจังซี่แหละ เป็นจังไดก็บ่ฮู้นะ
กะหมักอึมันก็กินได้อยู่แล้ว มันก็กินได้อยู่แล้วนะกะหมักอึ
กำอู
กะหมักอึ
กินได้หลังจากที่แล้วแล้วนะพี่น้องอ่ะแกะกระซามมาละนี่ก็สิทำการควักใส่
ออก
ควักใส่ควักในบักเออออกเนาะนี่ใส่แล้วนี่ก็จะเป็นในบักเออนะเอาออกเพราะในคือเบ่งพี่น้องเอาไว้ก่อนเนาะบางเผื่ออยากได้นงได้แนวว่าสั่นเออสัตว์อันนั้นนะพี่น้องฮะพี่น้องในเพิ่นเบ่งคักขนาดเนาะเอาลงน้อยอยู่แต่เบ่งอยู่พี่น้องมาขอบคุณอย่าขึ้นไปว่าเข้าได้หลังจากที่อันเอาในออกแล้วนะพี่น้องก็จะใช้นี่นะให้สองโคมที่เป็นสนิมเยอะแยะแห้งมาเห็ดตังซีเลยมาขูดออกมาเป็นแผ่นตังซีให้พี่น้องถ้วยเนาะว่าสักกิ่งสิทาเห็ดอย่างวันนี้ นี่พี่น้องหลังจากที่แล้วแล้วเนาะสาวกิ่งก็สิเอาไปประกอบเมนูที่ <laughs> สาวกิ่งคิดว่ามันน่าสิกินได้นะพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าสิกินได้หรือบ่เนาะไปเบิ่งนำกันเลยเนาะนั่นนะพี่น้องหลังจากที่ก่อไฟแล้วแล้วก็เอาบักอึมาแล้วเนาะสาวกิ่งสิเอากระทะลงไปแอะแอะแอะคิดออกแล้วเนาะว่ามันคืออีหยังแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป ทดลองนะพี่น้องมันคือการทดลองนะคะรู้ว่าจะกินได้หรือบ่นะอ่ะลองนะพี่น้องชิ้นแรกน้ำมันร้อนแล้วบ่เนี่ย
เฮาสิเฮาซิมนำเลยเอ้ยเฮาซิมเด้อ
โอเคอ่าพี่น้องลองเบิ่งเนาะสกินกับบ่เคยจะเขื่อนเนาะพี่น้อง
มันลอยขึ้นมาเนาะพี่น้องมันลอยขึ้นมา
มักอื้อลอยบ่แม่นมัน
เออก็ว่าว่ามันลอยขึ้นมา
มักอื้อลอยขึ้นมา
มันอึลอยขึ้นมากระแปงบ่แม่นว่ามันทอดมันมันก็แจ้งว่าแต่เขาเขาแปลงว่า
ที่สองลงไปเลยนะพี่น้อง
มัน
โอ้ยพี่น้องบ่ต้องลีลาเนาะจัดเลยอันนี้ใหญ่ไปทดลองคู่มือพี่น้องทดลองเรื่อยๆ
อันน้อยๆนั้นสุกแล้วแหละ
เพื่อ
น้อยๆนั้นสุกแล้ว
เอ้ยพี่น้องอันทำอิฐที่สกิ้งนั่นนะ
มันลอย
ลอยขึ้นมาเสยพี่น้องทั้งที่บ่มีหางบ่มีคีบเนาะก็ลอยขึ้นมาได้โอ้งงนะ
อันน้อยๆน่ะอยากกินเลย
ทดลองอันต่อไปแล้วพี่น้องอืมคักแฮงตัวนี้
ตัวใด
ตัวตัวใหญ่ๆตัวนี้ว้า
ตัวใดนี่เขาเบิ่ง
อ่าอ่าคัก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 เด้
มา อันนั้นวะ
อ้าวมันปุกปุ้งทางกลาง
อันนั้นวะ
เออ
อ๋อนี่อันน้อยๆนั่นนะ
พอพอพอพักสวิตช์น้ำมันก่อนอ้าวอ้าวติดติดติด
ใส่นี่ใส่นี่
พี่น้องติดตะโปดอยู่น่ะอ้าว my god ฮ้อนประจักจับเบิ้ง
ฮะแท้
ทันได้กินฮอตท้องซ้ำฮอตแก้วซ้ำเป็นจังใดแน่นอ
แท้
ลองนะพี่น้องมันเป็นสูตรทดลอง
แซ่บนะ
บ่เคยเฮ็ดอยู่ใส่
แซ่บนะพี่น้องหวาน
แต่ละมื้อนะช่วงนี้ทดลองดูแน่นะพี่น้องอย่าบ่ว่ากันเนาะโอ้ไอเยี่ยม
ให้เฮาซีมซีมได้ตัวนี้
เออ
ใหญ่น้อยนะ
ในกระสอบสีเขียว อู้ควันอุกเอา ควันอุกเอาให้นะพี่น้อง
ป้ากรอบเบิดตัวนั้นได้ใช่
คือเขาอุดต่อล่อแตนเลยเนาะ
ตัวนั้นได้ใช่มันเสด็จน้ำมันจนแล้วเลยยังบอกคือติดบ่วงติดบ่วง
อืม
มันประกอบ อืม
อันนี้ อ่านี่ก็
ใช่จะเบิ่งด้วย
ลงมาซีมลงมาซีมให้ พี เอฟ ซี ดูดิอ่ะ พี่มานั่งนั่งไป เออเพิ่งสปอนกับปากกัน แซ่บอ่ะ <laughs> อยากซีมตัวกรอบเลยเด็กอะ อยากสัมผัสเลย <laughs>
อ้าวบัดทอดกูหน่อยใส่บักกะลายหนึ่งก็
อยากสัมผัสเด้
แวะบัดทอดกูหน่อยใส่บักกะลายหนึ่งก็
ไฟคือบลุก บูฮู้เลยก็ต้องยุบเขาบ้างอะไรบ้าง ทางนี้ก็จะเอาลงอีกนะเป็นไรแท้ ไฟไฟไฟอ่อนเนาะอันนี้เบิ่งหน่อย
ดินมันจะได้สีเป็นหลายอย่าง
แปลงไฟก่อน อย่าถึงเด้อพอก่อนพอก่อน พอก่อน ไฟบ่แห้งอีกแล้วเบิ่ง แปลงไฟก่อนนะ
ทานถึงมันหลายที่วัดเออเฮ้ยเขา เธอไปเลย
อะ
ไอ้ยม
เสียงทาน
นะ
เจ้าต่างทาน
อ้าวลักกินไปแล้วเนาะ
<laughs>
เด้เยี่ยว
ลืมที่ว่าแสงทิศ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วไฟขึ้นแล้ว แสงอาทิตย์เพียงคือบ่ใช่แสงอาทิตย์
เอาแสงทิศทิศก็แสงจันทร์
เออ
นะ มือมืออื่นนะครูบอกฮะให้ไปถามครู
ว่า
บอกบอก
ถามได้
ถามนะได้
จักไปจักได้ไป
จะบอกว่าไปถามว่าไอ้พ่อก็ซื้อห้องใด
ถามจ้ะ
ปหนึ่งแล้ว
บ่ได้ไปจดชื่อให้ลูกอยู่อนุบาลอีก
บ่แม่น
พาเขาปหนึ่ง
เว้นผักบัดนี
ก็บ่แล้วหู
้ อย่าพามันยังนุ่มนิ่มอยู่ในในอันนี้ค่ะ เออมันจะเขียวแล้ว นี่นะพี่น้องใส่อันไม่อ้อยลายก็เริ่มจีดำแล้วนะพี่น้องมานี่เฮิมกินนี่ตีบกรอบประสันเก็บลงมาเก็บลงมาจะพอจับมันฮอด เอาลงมายังนี่ เอาลงมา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 
แต่ไม่ถิ่นมันลวกหนักเลยนะ
ค่อยๆเด้อ อย่าทิ่มแห้งได้ตาโลดเขาหลอกประชม
ลวกหนักคือมันห้อนแล้ว
นี่นะพี่น้องในสถานการณ์เฮ้ยบนเอาลงมา โอ้พี่น้องจดจาดแห้ง ไฟกำลังเดือดร้อนแห้งตอนนี้ ลองชิมมันกันนะพี่น้องวันนี้เออฮ้อนนอนนี่ กรอบอ่ะ อืม
ฮะ
แซ่บพี่น้อง หวานแห้ง
หวานแบบ บ่ได้ใส่อะไรอย่างกับหวานน่ะ
ฮ้อน อ่า
ตัวนี้แซ่บนะ
อืม เบิ่งมาปันในพี่น้อง แล้วสิอิ่มเนาะ อืมของมันนะตัวนี้ อืมแซ่บพี่น้องแซ่บ เซ็ตแล้วเนาะพี่น้องวันนี้มันเออนะ ฮ่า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  ข้ารู้สูตรแล้วนอกจากนึ่งก็จะมีทอดนี่แหละที่เป็นตาแซ่บแห้ง แซ่บอีหลีพี่น้องเบิ่งสิให้แม่
กับไฟ กับไฟ
กับไฟกับไฟ
กินเลย
หมอด่าได้โผมีแต่น้ำมันไม่ให้แม่กิน
เขาถือไปเสียว่าพวกมาพี่ก็ นะพี่น้อง หลังจากที่แล้วแล้ว พอแล้วเนาะ อ้าพี่น้องตัวนี้เป็นตาชิกรอบแห้ง โอ้ยมือนี่ก็ดีซี่กระแด่กระแด่อยู่นะพี่น้อง นี่ หยาบบ่แมันกรอบ <laughs> อืม
ค่ะ
แซ่บ
บอกไฟ
เอาก็มีเบิ่ง กรอบเลย อืม ตัวหยาบแซ่บกว่าตัวกรอบตัวกรอบมันใหม่ ตัวกรอบบ่หวาน
และเขาเปิดแล้ว
หม้อใหม่นะพี่น้องวันนี้ แดกไฟที่อย่างเดียว วันนี้สกิ้งเปลี่ยน อันทิศทางในการหั่นนะพี่น้อง แล้วมาตัวทอดแล้วเนาะ ตอนนี้ตัวสกิ้งลองทอดเอ้ยลองหั่นเป็นแบบกลมๆนะพี่น้อง
หมดแล้วน้ำถ้วยนี้
ลองหั่นแบบว่าเป็นแผ่นหนาๆนะพี่น้อง สกิ้งอยากเทียบมึงว่า ตัวที่กรอบนะ กับตัวที่อันนุ่มอันใดที่แซ่บกว่ากันเนาะ
อันนี้นะบ่แซ่บนะพี่น้อง
บ่แซ่บมากินจนเบิดแล้วพี่น้องเห็นบ่ถ้วยใบ ใบนี้พี่น้อง เคี้ยงอืม
ตุยสวย อีเซฟอร์ ซีคอยสวย อี
มีหยังก้อน <laughs> ตัวเห็ดหยังก้อนแล้วนะ
ฮะ
ตัวเห็ดหยัง
ร้องเพลง
เป็นยันเลย อืมไฟสิใหม่อ่ะเออยาน
ไฟก็เริ่มลุกเข้าลุกเข้าเลยนะ
ตัวกรอบกับตัวบกกรอบตัวนุ่มนะตัวใดแซ่บกันโอ้ยอย่าพลาดอย่าพลาดอาจารย์มาซีกระแดกระแดอยู่นะพี่น้องนี่กะ เอาขึ้นจากน้ำมันก่อน จริงๆจะได้นึ่งข้าวแล้วก็ไปหางวยนะพี่น้องตอนนี้ ก็เป็นเวลาค่ำมืดเกือบตื่นตาแล้วเนาะ จะโมงแล้วแม่
ค่ำมืด เปิด
เพิ่งจะห้าโมงปลายนะแต่ว่าข้าวยังไม่หนึ่งนะพี่น้อง งัวยังไม่ได้ไปหากินยังไม่ได้เห็ด ก็ยากเรียกอยู่
ปิดบัว
เอาขึ้นเลยนะพี่น้อง ใหม่ไปน้ำกระมี่นะพี่น้อง ตัวที่เอาลงก่อน ให้ตายเถอะ ทำบ่อ้วนมื้อนี้สิไปอ้วนมื้อใดอีกนะพี่น้อง หอมกลิ่นหอมคือยืนหนึ่งค่ะ ตะแรนนี่นะพี่น้องอ่ะมาค่ะ นี่นี่ <laughs> อย่าพาอย่าพา นี่พี่น้อง ก็คือสวมหน้าทอดบักอึหรือว่าทอดหมากฟักอึของสาวอิงเนาะ โอ้ ตัวทอดบกกรอบนะพี่น้องนี่คือแคบหมูเลย จะชิมดูเนาะ อืม อืม
ชิมดูได้
หวานพี่น้องหวานลงจะจ้อยเลยนี่ มาซิมน้ำซอสกิ้งนี่พี่น้อง <laughs> คิดสรรหาแต่ละมือบ่หยุดเนาะ อืม แซ่บ เขาบอก
เรียกเขามาว่า พระเอกว่าว่าแม่เขามาแม่คน
ลองตัวกรอบนะพี่น้อง
เขาเหรอฮะ
อืม อืมผักกิ้งกะ บ่ได้เห็นมาใส่นะพี่น้อง ก็ลองเห็ดดูซื่อๆเนาะคิดจะเห็ดแล้วก็เห็ด มันน่าเชื่อกินเฉยๆพี่น้องแซ่บพร้อมอืม มันเละไหม้ทางการกินมักเออเนาะ อืม
หมา
อืม อ่ะแซ่บ
แซ่บอะไรคือบ่ให้ทุกคนกินน้ำ
อืม แซ่บแล้วก็แซ่บอีกแซ่บเรื่อยๆไปพี่น้อง อืม มันกินทั้งมัน <laughs> มันกินทั้งแซ่บเนาะ อืม มันกินทั้งแซ่บอืมพี่น้องแผ่นนี้คือเหลือง คือเหลือง ทอง แบบ แบบหวานนุ่มละมุนแท้พี่น้อง อืม อืม แซ่บ
อันนี้พวกจำนี่ที่มันลงทองเขาเบิดเนาะ
แค่นี้เป็นสีเขียวพี่น้อง
แค่นี้ก็เป็นสีเขียวพี่เนาะ
อืม
ครับเนาะ
ชิมเถอะที่เก้าร้อยสตาร์กันยังแซ่บคือเก่านะพี่น้องเพราะว่าแซ่บก็คือแซ่บเนาะปะ ตรงเข้า เอาละเนาะบัดนี้พ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คือสิได้ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มักคลิปที่แบบว่าสาวกิ่งสรรหามาเฮ็ดกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวกิ่งเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ แล้วก็สำหรับมื้อนี้ก็คือสิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะก่อนจากกันขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะ บ๊ายบาย